สวัสดีครับ คลิปอำเภอไทรน้อยนะครับ แหล่งที่อยู่อาศัยบูมสุดขีด วิถีชาวบ้านไม่เปลี่ยนนะครับอำเภอไทรน้อยอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกล ในส่วนของการเดินทางนี่สะดวกมาก แล้วก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยที่จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่มีหมู่บ้านเนี่ยน่าจะ100 200หมู่บ้านหรือว่าโครงการเลยทีเดียวนะครับ มีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ หลายราคานะครับ แล้วแต่ความสะดวกของกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับ ใครกระเป๋าหนักก็หาซื้อหมู่บ้านที่ราคาแพงๆหรูหรา อันนี้แล้วแต่ให้เลือกก็เลือกกันตามสบายใจ หลังจากเลี้ยวเข้ามานี้ตรงนี้คือส่วนตัวอำเภอดั้งเดิมนะครับอำเภอไทรน้อยเดิมเดิมๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์หรือว่าหน้าตาเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูนี้เลยนะครับ ดูยังไงก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอำเภอตามเขตจังหวัดอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ ฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีกลิ่นเขาเรียกว่ามีกลิ่นอายของอำเภอต่างจังหวัดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นในเขตต่างจังหวัดก็จริง แต่ว่านนทบุรีนี่ถือว่าเป็นปริมณฑลนะครับ ก็คือไม่ต่างจากกรุงเทพนี่นะครับ วิถีชีวิตหรือว่าชาวบ้านเขาก็อยู่แบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในส่วนของฝั่งทางด้านขวามือนี่ก็คือที่ว่าการอำเภอ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมแหล่งข้าราชการ หรือว่ามาติดต่อราชการอำเภอนี่เขาก็จะมาตรงนี้นะครับ ก็เลี้ยวขวา ในด้านซ้ายมือนี่ปกติเสาร์อาทิตย์เขาจะมีตลาดน้ำทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็คนแน่นเหมือนกัน คนก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้นะครับ วิถีไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ชาวบ้านก็อยู่แบบเดิมๆนะครับ ก็ผ่านในหน่วยงานราชการระดับอำเภอก็ขับรถมาดูเรื่อยๆนะครับ มาดูบรรยากาศว่าอำเภอไทรน้อยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าดูตามสายตาก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับอำเภอในต่างจังหวัดนะครับ หมายถึงว่าจังหวัดอื่นๆนะครับ ไม่ได้ว่าตรงนี้ก็ต่างจังหวัดก็จริง แต่ว่าเขาก็ตีรวบเป็นเขตปริมณฑลก็คือติดกับกรุงเทพ อันนี้ก็จะไม่มีความแตกต่างกับกรุงเทพอะไรมากนักในส่วนของตัวในเมืองนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีที่จอดรถมีขายของระดับแบบชาวบ้านธรรมดานะครับ ที่แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างถิ่นก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ในตรงนี้ ก็แยกตรงนี้ก็จะแอดพาเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานตรงนี้เพื่อที่จะไปดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยฮะ ครับบรรยากาศสองฝากฝั่งตรงนี้เนี่ยก็คือในด้านฝั่งซ้ายเนี่ย ก็จะเป็น เขตของบริเวณตลาดน้ำ วัดไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับเนี่ย แต่สำหรับวันนี้ที่มาไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดาเขาจะมีกัน เสาร์กับอาทิตย์ ซึ่งคนก็จะแน่นมาก ในส่วนฝั่งด้านขวามือก็คือวัดไทรใหญ่นะครับ วัดไทรใหญ่ ตำบล ไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นวัดที่ ตะลึงเลยแหละในความสวยนะครับ สีทองเหลืองอลามเต็มไปหมด แอดไม่ได้ลงหรอกแอดก็ ขับรถช้าๆ คอยชำเลืองเมียงมองตะลึงในความสวยความงามของวัดไทรใหญ่นะครับ ก่อสร้างด้วยความวิจิตรพิสดาร สวยงามเลยทีเดียว แอดมาไม่ไกลนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวกลับทางเดิม เพราะว่าตรงนี้ อย่างที่เคยเกริ่นในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เส้นนี้นี่ก็ไม่เบานะครับ หลายๆ โครงการขึ้นเต็มหมด เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็น แถวราชนิยมนะครับ ตรงนี้ก็เยอะ ในเขตของ ใกล้เคียงตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นราชนิยม คลองตาคล้ายคลองลากคอนพวกนี้ก็ไม่ได้หนีไม่ได้ห่างไกลตรงนี้นี่โครงการหมู่บ้านจัดสรรขึ้นดักเต็มไปหมดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยก็ใครจะอยากจะอยู่ตรงไหนนี่ก็สามารถดูได้นะอันนี้มากลับมาฝั่งเดิมนะครับ ชำเลืองมาดูวัดไทรใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวของจริงสวยมากนะครับ ตรงนี้แล้วก็หาโอกาสว่างๆจะมากราบ นะครับทำบุญแล้วก็ถือโอกาสมา ชมบรรยากาศตลาดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลอง ที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดนะครับ คลองพระวิมล ที่เขาเรียกกันนะครับ ตรงนี้คลองเยอะมากนะครับ ในส่วนของนนทบุรีเนี่ย หลายๆ คลอง ก็เป็นคลอง เกี่ยวกับการทำการเกษตรมากกว่าแต่ระยะหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเกษตรเท่าไหร่ก็กลายเป็นเมืองไปแล้ว เป็นหมู่บ้านไปแล้วทำอาชีพเกษตรก็น้อยลงนี่ครับกลิ่นอายของอำเภอ ก็จะเป็น ในแนว คล้ายๆกับต่างจังหวัดเหมือนเคยได้เกริ่นไว้ ในส่วนของอำเภอไทรน้อยนะครับ ก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่ง การเดินทางเข้าในเมืองนี้สะดวกสบายนะมีหลายเส้นทางด้วยนะไม่ได้แค่มีเส้นบางกรวยไทรน้อยนะครับ ทางหลวงชนบทก็ มีให้เดินทางด้วย ก็ไม่ได้แปลกนะครับที่จะทำให้มีหมู่บ้านหลาย ๆ โครงการขึ้นมาอำเภอไทรน้อยยังมีเขตติดต่อกับต่างจังหวัดหลาย ๆ จังหวัดด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย อย่างลาดหลุมแก้วปทุมธานีลาดบัวหลวงอยุธยา บางเลนนครปฐมหรือว่าพุทธมณฑลนี้ก็ใกล้ หรือสุพรรณบุรีก็ใกล้นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าในเรื่องของการเดินทางจะต้องเดินเข้าไปจุดกลางเมืองหรือนนทบุรีหรือกรุงเทพก่อนค่อยออกเดินทาง อันนี้สามารถออกไปได้เลยนะครับ มีถนนหนทางสะดวกสบาย ไม่มีติด ตรงนี้ถึงทางแยกนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพ เลี้ยวซ้ายนี่ไปทางบางเลนนครปฐม สุพรรณบุรี ปทุมธานี อยุธยา เดินทางได้เลยแสนสะดวกนะครับ คลิปอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีว่าด้วยเรื่องแหล่งที่อยู่อาศัยบูมสุดขีด วิถีชีวิตไม่เปลี่ยนขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ